จ่าเพียรเป็นทหารวัยใกล้เกษียณที่เคยผ่านศึกสงครามมาแล้วหลายครั้ง แกมักมีเรื่องเล่ามากมายมาเล่าให้บรรดาทหารใหม่ฟังอยู่บ่อย บางเรื่องก็ฟังดูน่าสนุกตื่นเต้นบางเรื่องก็อาจฟังดูเกินจริงไปบ้างแต่รวมๆแล้วพวกเราทุกคนชอบฟังเวลาที่แกเล่าเรื่องเป็นอย่างมากสำหรับเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่ตัวแกได้ออกไปปฏิบัติภารกิจสมัยหนุ่มๆในพื้นป่าติดชายแดน เรื่องมีอยู่ว่าตอนนั้นได้รับแจ้งข้อมูลว่าอาจมีกองคาราวานขนาดใหญ่ที่ขนส่งยาเสพติดผ่านเข้ามาในช่องทางธรรมชาติจึงต้องการให้หน่วยงานในพื้นเข้าประจำการและเตรียมรับมือให้ไวที่สุด จ่าเพียรและพรรคพวกเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่เข้ารับภารกิจในครั้งนั้น พวกเราเข้าประจำตำแหน่งและในบริเวณที่คาดเการอว่าน่าจะมีผู้ลักลอบขนยาผ่านมาทางนี้ หลังจากเฝ้ารอนานกว่า3 ชั่วโมงก็ได้เสียงปืนยิงปะทะกันมาจากอีกฝากฝั่งของป่าซึ่งตรงจุดนั้นเองมีหน่วยของพวกเราเฝ้าระวังเอาไว้อยู่เช่นกันขณะนี้ไม่มีการติดต่อเข้ามาแจ้งให้ทราบว่าสถานการณ์ตรงนั้นเป็นอย่างไรต้องการกำลังเสริมหรือเปล่า เนื่องจากต้องรอคำสั่งจึงไม่สามารถเคลื่อนไหวกันเองได้โดยพลการ ทางฝั่งเราได้แค่ภาวนาขอให้พรรคพวกที่อยู่ทางนั้นควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ เสียงปืนยังคงดังอยู่แบบนั้นเป็นระยะ จะเอาไงดีพวกเราถอยกันก่อนดีไหม ฝั่งเราคงไม่มีใครผ่านมาแล้วล่ะ ทหารคนหนึ่งพูดขึ้น มึงใจเย็นก่อนสิว่าถ้ามีข้าศึกหลุดมาตรงนี้พวกเราจะซวยกันหมดนะเว้ย จ่าเพียรกล่าว ในเมื่อยังไม่มีคำสั่งให้ถอยก็คงยังต้องปักหลักเฝ้าระวังตรงจุดนี้ไปอีกสักพัก เวลาผ่านไปจนกระทั่งถึงช่วงกลางดึกดูเหมือนว่าจะมีการเคลื่อนไหวออกมาจากทิศทางที่อยู่ด้านหน้าพวกเรา จากระยะทางอยู่ห่างไกลถ้าต้องสู้รบกันจริงพวกเราจะได้เปรียบเพราะได้เตรียมตัวรออยู่ก่อนแล้วจ่าเพียรและคนอื่นเตรียมตัวพร้อมหากเกิดการสู้รบแต่สิ่งที่เราเห็นมันเป็นกลุ่มคนประมาณ7คนกำลังช่วยกันขนบางออกมากองกันที่พื้น นั่นอะไรใช่ข้าศึกหรือเปล่าเรายิงเลยไหมจ่า ทหารคนเดิมถามด้วยความสงสัย ใจเย็นก่อนสิว่ายิงก่อนเท่ากับเปิดเผยตำแหน่งนะเว้ยจ่าเพียรพยายามเตือนสติไม่ให้วู่วาม แกนำกล้องส่องทางไกลขึ้นมาส่องดูเหตุการณ์แล้วจ่าเพียรก็ต้องตกใจกับสิ่งที่ได้เห็นเป็นอย่างมากมีกลุ่มผู้ชายร่วม7 คนกำลังช่วยกันขนศพมากองรวมที่พื้นศพพวกนั้นไม่ผิดแน่น่าจะเป็นพวกขนยาที่เราเฝ้าระวังกันแต่ที่แปลกประหลาดก็คือไอ้พวกที่ขนศพมันเป็นฝ่ายไหนก็ไม่รู้เสื้อผ้าก็ไม่ใส่ผิวหนังขาวซีดยังกับศพร่างกายซูบผอมเหมือนหนังหุ้มกระดูกแม้แต่ทหารที่จิตใจมั่นคงไม่หวั่นกลัวอะไรง่ายๆอย่างจ่าเพียรก็ยังรู้สึกได้ว่าไอ้สิ่งที่เจอเนี่ยมันต้องอันตรายมากๆอย่างแน่นอน จ่าว่าไงตกลงมันเป็นฝ่ายไหนนายทหารคนเดิมยังคงถามไม่หยุด เอ็งเงียบก่อนอย่าส่งเสียงดังข้าต้องใช้สมาธิจ่าเพียรยังคงจ้องมองสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความสนใจ หลังจากถูกลูกน้องขัดจังหวะไปจ่าเพียรจึงได้กลับมาส่องดูเหตุการณ์ต่อไอ้พวกนั้นมันอาจจะเป็นคนป่าหรืออะไรสักอย่างน่าแปลกที่ไม่เคยมีรายงานการพบเจอคนพวกนี้มาก่อนในตอนนี้ศพของข้าศึกทั้งหมดได้ถูกนำมากองรวมกันหลายศพไม่ต้องบอกก็รู้ว่าต้องเป็นฝีมือคนพวกนั้นอย่างแน่นอนคนพวกนั้นเริ่มทำการกระโดดโลดเต้นเป็นวงกลมรอบศพคล้ายกับว่ากำลังประกอบพิธีกรรมบางอย่างจ่าเพียรดูไปหัวใจก็เต้นรัวออกมาอยู่ตลอดเวลาเดาไม่ถูกเลยว่าคนพวกนั้นกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ สักครู่หนึ่งการเต้นวนรอบกองศพได้หยุดลงและสิ่งที่น่ากลัวก็ได้เกิดขึ้นในกองศพที่กองอยู่นั้นมีอยู่สองศพที่ลุกขึ้นยืนตัวตรงขึ้นมาอย่างรวดเร็วจ่าเพียรถึงกับมือสั่นไปด้วยความกลัวจากภาพที่เห็น ไอ้พวกนี้มันกำลังทำพิธีกรรมคืนชีพให้คนตายอยู่หรือเปล่าศพที่ลุกขึ้นยืนเดินเข้าไปรวมกลุ่มกับคนพวกนั้นส่วนศพที่เหลือถูกกลากนำออกมากัดกินใช่แล้วฟังไม่ผิดหรอกไอ้ตัวที่เหมือนคนป่านั่นมันกำลังกินศพพวกขนยาจ่าเพียรได้เห็นเต็มสองตาพวกจัดการฉีกร่างกายคนกินเป็นอาหารต่อหน้าต่อตา ขณะที่จ่าเพียรกำลังฝาดูอยู่นั้นปรากฏว่ามีหนึ่งในคนป่าหันมาตรงจุดที่แกซุ่มดูอยู่มันทำท่าทางชี้นิ้วเหมือนบอกให้ทุกคนรับรู้เราว่าหน่วยของเราหลบอยู่ตรงนี้พวกมันทั้งหมดมีท่าทางที่เปลี่ยนไปพวกที่ก้มกินศพยืนขึ้นและหันมามองพวกเราทั้งหมดมันเป็นไปได้ยังไงทั้งที่อยู่กันไกลขนาดนี้มันไม่น่าจะรับรู้ด้วยซ้ำว่าพวกเราซ้อนอยู่พวกมันทั้งหมดกำลังเดินทางหาเราอย่างไม่รีบร้อน จ่าพวกมันมาแล้วเอาไงดีทหารหลายคนถามอย่างกังวลใจเมื่อเห็นศัตรูไม่ทราบฝ่ายใกล้เข้ามา พวกมึงฟังนะถ้าไอ้พวกนั้นเข้าระยะยิงเมื่อไหร่ให้รีบยิงเลยไม่ต้องคิดอย่างอื่นแล้วจ่าเพียรออกคำสั่ง หลังออกคำสั่งเรียบร้อยทหารทุกคนรีบประทับปืนเตรียมยิงทุกอย่างที่เข้ามาในรัศมีการยิงแต่มันเหมือนเวลาที่เนิ่นนานคนป่าพวกนั้นเดินมาเหมือนจะใกล้ถึงแต่ก็ไม่ถึงสักทีให้ฝ่ายเราก็ไม่อยากชิงบุกเข้าไปก่อนเพราะกลัวว่าจะเป็นกับดักแต่ยังไม่ทันที่จะเริ่มต่อสู้กันก็เกิดปรากฏการณ์ฟ้าแลบผ่านหน้าพวกเราไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับสายฝนที่ตกลงมาอย่างกระทันหันจ่าเพียรและทหารคนอื่นรู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าคนป่าพวกนั้นได้หายไปหมดแล้วเหลือแต่เพียงกองซากศพที่พวกมันกินเหลือไว้เท่านั้น สักครู่หนึ่งมีวิทยุสื่อสารติดต่อมาจากอีกหน่วยโดยทางนั้นแจ้งให้ทราบว่าสามารถจัดการควบคุมตัวกลุ่มผู้ขนยาเสพติดได้จำนวนหนึ่งอาจมีบางส่วนที่ถูกวิสามัญเพราะพยายามยิงต่อสู้แต่โดยรวมแล้วสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมดพวกเราต่างโล่งใจเมื่อได้ยินว่าภารกิจเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย จ่าเพียรยังคงมีความสงสัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นแกจึงเดินไปสำรวจกองศพที่พบเจอ สรุปแล้วมันเป็นศพของพวกขนยาจริงๆตามร่างกายมีร่องรอยถูกกัดกินจากภาพที่เห็นก่อนหน้านี้แต่ร่องรอยของคนป่าพวกนั้นกลับหายไปทั้งหมดไม่มีแม้แต่รอยเท้าให้ติดตามแกได้แต่คิดว่าโชคดีแล้วที่พวกเราไม่ต้องสู้กับคนป่าพวกนั้นเพราะขนาดพวกขนยาที่มีอาวุธครบมือยังโดนจัดการไปง่ายๆแบบนี้และที่น่ากลัวกว่านั้นมันยังสามารถฟื้นคืนชีพให้กับคนตายได้อีกไม่เชื่อก็ต้องเชื่อตั้งแต่มีชีวิตเป็นทหารมานี่คงเป็นเรื่องที่นึกถึงทีไรก็รู้สึกสยองจนขนลุกขึ้นมาทุกที จากเรื่องเล่านี้มีทหารใหม่หลายคนตั้งคำถามว่าคนพวกป่าพวกนั้นเป็นใครกันแน่ซึ่งตัวจ่าเพียรเองก็ไม่สามารถให้คำตอบกับเรื่องนี้ได้เหมือนกันได้แต่คาดเดากันไปต่างๆนานาแต่ถ้าฟังจากประการของทหารที่อยู่มานานท่านอื่นเพิ่มเติมก็อาจพอจะสรุปได้ว่าคงเป็นคนป่าจากแดนลี้ลับที่อยู่ในเมืองลับแลก็เป็นไปได้